ให้ถามหน่อย ถามว่าถ้าเกิดเขาเอาลูกมาให้เนี่ย เอ็งจะเอาไหมวะ ลูกบุญธรรม ถ้าเขาให้เอาอยู่ แต่ถ้าไปบังคับให้กันน่ะ ขายให้ 100,000 เนี่ย ยังไงกูก็ไม่เอา เสียดายเงินแสน เออว่ะ ถ้าให้ฟรีๆ เนี่ยกูเอา แล้วก็จดทะเบียน ให้เป็นลูกบุญธรรม เอา อย่างนั้นนะ แม่ อย่างเช่น ไอ้หนุ่ม ลูกยายเอี้ยง ก็ไม่ใช่ลูกแท้ๆ แบบเป็นลูกบุญธรรม อันนั้นเอา ได้ของฟรีนี่หว่า ใครไม่เอาก็โง่ละ แม่ พอเอาเท่านั้นแหละ ตัวอิจฉาก็มาเกิดเลย <laughs> เออว่ะ อย่างไอ้หมวยลำเพลินกับไอ้บอลลำเพลินเนี่ย ไปขอซื้อลูกเขาเนี่ย 100,000 เนี่ย แม่เขาก็ต้องร้องไห้อีก ร้องไห้เล่า โอ้โห กูไม่ขายหรอก กูคลอดแทบเป็นแทบตาย ผัวเขายอมไหม ไม่ยอม